วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปสอนวิธีการลง Code บางเกมมันจะมี Code แถมมานะครับ อ่า อย่างเงี้ยมันจะเป็น Code ที่ดาวน์โหลด นะครับ มันจะมี Code นะครับ อ่ะ เราเริ่มจาก เกม Dragon Quest ก่อนนะครับ นี่อันนี้จะเป็น Code ที่แถมมาให้นะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ eShop ก่อนนะครับ เปิดเสียงหน่อย ต่อเน็ตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นเข้ามาที่ Enter Code นะครับ Code เกมมันจะมีทั้งหมด น่าจะ สิบหก หลักมั้ง สิบหก หลักนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ ไม่ใช่ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย แปลว่า มันคนละโซนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราต่อไปเราจะ ดูวิธีการเปลี่ยนย้ายโซนเพื่อจะไปลง Code นะครับ นี่ Country Region Setting นะครับ
วิธีการเปลี่ยนโซนของ Nintendo นะครับ เพื่อไปลง Code นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้า World Wide Web นะครับ Nintendo Nintendo dot com เนี่ยมันจะขึ้นมาหน้านี้มันจะเป็นเว็บไซต์ไทยนะครับ พอเป็นเว็บเว็บไซต์ไทยอ่ะมันจะไม่มีตัวให้ล็อกอินนะครับ วิธีก็คือให้เรา เข้า Google แล้วก็ search ว่า นี่ Login Nintendo Account Switch นะครับ พอเข้ามา มันจะเป็นตัวนี้ เราก็เลือกได้เลย อ่าตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะเป็นหน้าที่มันจะมีล็อกอินอะไรได้ เราก็ล็อกอินไปนะครับ พอล็อกอินเรียบร้อยมันก็จะมาขึ้นหน้านี้ให้เรามาที่ Account Setting นะครับ แล้วก็มาที่ User Information นะครับ เนี่ยตอนนี้ปกติมันเป็นโซน ยู เอส ที่เรา เข้ามาเกียร์ครับ มันจะไม่ได้ให้เราเปลี่ยนมาเป็นฮ่องกงนะครับ โดยวิธีการเปลี่ยนก็คือมา Edit User Information นะครับ อ่า มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เรา เลือกอันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนกลับ ตอนนี้ผมจะไปโซน ยู เอส เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าโซนเราเป็นเอเชียเราก็เนี่ยเลือกเลือกที่ฮ่องกงนะครับ แล้วใส่โค้ดเสร็จ อยากจะเปลี่ยนมาเป็น ยู เอส เหมือนเดิม ก็เราก็เลือกเป็น United States เพราะว่าฮ่องกงมันจะเป็นภาษาจีน มันจะ มันจะดูไม่รู้เรื่องนะครับ นี่เราก็เราก็กดเซฟ อ่าพอถึงหน้านี้เราก็กดตกลง แล้วเราก็เข้า ไอถุง eShop ได้เลยครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าครับ จากที่เราเปลี่ยนเป็นประเทศฮ่องกงนะครับ ทีนี้เราก็ใส่โค้ดตามนี้เลยนะครับ ให้เรากด A เฮ้ย Q Q โอเค เราก็กดโอเคปึ๊บ อ่า มันก็จะเป็นโค้ด ตามนี้เลยนะครับ โอเค เราก็กด อ่า มันเป็น ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ พอดีว่ามันเป็นภาษาจีน เท่านี้ครับ มันก็จะ ดาวน์โหลดเข้ามา อันนี้น่าจะกลับไปที่ eShop อีกครั้ง อันนี้น่าจะไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็ลองไปที่ eShop อ่ะกับที่โค้ดนี่โค้ดดาวน์โหลดแล้วนะครับ อันนี้คือเกมที่หนึ่งนะครับ อ่ะครั้งนี้ดูเกมต่อไป นี่ก็ Little Nightmare สาม มีโค้ดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโซนเอเชียเหมือนกัน ถ้า ยู เอส มันก็จะเป็นตรงนี้ แต่แต่ถ้าเป็น เอ ดี วี ส่วนใหญ่จะเป็นของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้า ถ้าใส่ฮ่องกงไม่ได้ก็ ลองเปลี่ยนเป็นโซนญี่ปุ่นดู อ่า นี่โค้ดเหมือนกันนะครับ E หนึ่ง เก้าแปด M Y L อ่า อันนี้คือโซนเดียวกันครับ โซนเอเชีย เราเปลี่ยนมาเป็นฮ่องกงก่อนนะครับ เราค่อยลงโค้ด อ่า เรียบร้อยนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเราจะย้ายโซนเดิมเป็น ยู เอส เหมือนเดิมก็ได้ หรือจะรอเป็น eShop ไทยก็ได้นะครับ อันนี้กลับไปที่ eShop อันนี้ไปหน้าหลักนะครับ อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว อ่า มันก็เรียบร้อย อันนี้คือสิ่งที่เรา ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยครับ อ่าขอบคุณนะครับที่ติดตามฝากกด ไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ